ไม่ได้โม้ใช่ไหมพี่
ไม่มีโม้หรอกยุค90เขาจะรู้เลยว่าผมเป็นยังไงอ่ะ
ผมก็อะไรอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับทางพี่เอ็มนะ
ครับ
ผมก็มีรถสไตล์นี้อยู่
ครับ
ผมอยากเจอพี่ได้ไหม
นัดมาดิ นัดมาผมไม่ยอมอยู่แล้วผมเพราะผมสายนี้มันสายเลือดตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคือมาได้เลยเขาจ้องจะเล่นคุณ
ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้บอกเลยว่าที่นี่นะครับรถมือ2นะครับเพียบมากมายมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลยนะครับซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีครับถ้าสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับอย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้อันนี้คือเซอร์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเซอร์ท้าย R1
อ๋อ
ก็คือจัดถังน้ำมันน้ำกงหน้ากากเป็นไอ้นี่หมดเลยหัวจรวดหมด
เอาง่ายๆถ้าเป็นถังเนี่ยถ้าถังเดิมมันจะอีกแบบเนาะพี่เนาะ
ถังเดิมก็คืออ้วนๆเลยคือทรงมันต้องเป็นรถทิป100%เลย
อ๋อขอลองจับหน่อย อันนี้คือถังที่เขาทำยังไงบ้างพี่
ถังปีเนียมครับ ถังปีเนียมของพี่เก่งคลองสอง ถังปีเนียม
ก็คือมาเขาทำทรงนี้มาให้เลย
ใช่เขาทำทรงนี้เลยแล้วเราก็มาทำสีเอา
อุ้ย
ใช่
ผมก็แสดงว่าก็ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากมายเพราะว่าเขาทำมาแล้ว
ใช่ ใช่ก็คือ บรรจุน้ำมันเยอะนะประมาณ4-5 ลิตรเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ขับได้หลายโลเลย
แต่มันดูบางๆผมนึกว่าได้น้อยไง
ใช่ข้างหลังข้างใต้ท้องอะคืออันนี้ลงไปด้วยเยอะ
อ๋อ
เยอะอยู่
อันนี้คือถังปีเนียมของทางพี่เอ็มเขา
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อเลยนี่ทั่วไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับล้อทั่วไปครับ
ล้อทั่วไปส่วนดุมใช้ของอะไรครับ
ดุมก็
พวกแดดปะหรือว่า
ใช่ใช่ใช่ นะ
สเต็ปรถพวกนี้จริงๆอ่ะไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่า มันอยู่ที่เขาเรียกว่าเราจะชูเอกลักษณ์ของตัวเองออกมายังไง
ใช่ชูแบบว่ารู้ว่าลักษณะเราทำธุรกิจอะไรหรือเราชื่ออะไรเราใส่มันลงไปเนี่ยมันก็ทำให้ตัวเราคนอื่นรู้ว่าเรา character อะ
ครับ
มันต้องให้เด่น
และนี่หมวกนี่ก็ซื้อไหนมาเนี่ยพี่
หมวกอันนี้ก็ ให้พี่น้อยคนที่ paint ชุดสีเป็นคน paint หมวกเหมือนกัน
อ๋อ
อืม
แสดงว่าเออเว้ยฝีมือเขาดีเนาะ
ดีดีทำไวด้วย
คือเพ้นท์หมดเลย ลายเนี้ยสีสันผมยอมรับว่าแก๊งนี้อ่ะลองดูรถแต่ละคัน นี่คือแก๊งเดียวกัน
ครับ
คือไปจอดรู้เลยว่ามาด้วยกัน
ใช่ครับ
แต่ถ้ามาลาย SE 98 มาจอดด้วยนี่ใช่ไหม
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่ <laughs> เอาเหรอ
เขาถามหน่อยทำไมเล่นรถสไตล์รถเก่าอย่างนั้น
คือผมเขาเรียกว่าอะไรอะช
หรือตัวหัว
อบ เออใช่มันชอบเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาจะเขาเรียกว่าอะไร ดูหนังในเรื่องยุคนั้นแล้วก็
อ๋อ
ชอบอะไรที่มันเก่าๆผมมองว่ามันดูไม่น่าเบื่อ
อืม
เขาเรียกว่าของผมก็จะมีทั้งรถสไตล์นี้แล้วก็อนุรักษ์คงไว้
อืม
เหมือนเดิมๆ แต่พี่เอ็มเข้าถึงไหมล่ะ ได้ไหม
เข้าไม่ถึงเลยเราสายพวกโซนิก LS พวกรถพวกเนี้ย
ใช่ไหม
อืมแต่งง่ายดี อืม
อันนี้ก็นั่นแหละรถแล้วก็มีการสะบัดมีระบบเบรก
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ถ้าไม่ติดอะไรมากจริงๆอยากจะให้แบบ ชุดให้ดูสักรอบจริงๆนะเอาจริง
อือหือ
เปียบอกตัวได้ไหมครับจริงผมว่าได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่า
ได้ครับ อืม
วันนี้ก็อากาศก็เริ่มมืดแล้วเป็น
อากาศเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวฝนฟ้ามาอีก
พี่กลัวไหมกลัวฝนตกปะ
ไอ้กลัวไม่กลัวหรอกแต่รถจะเก็บไม่ทันนะเด็ก
เออรถเยอะจริง
<laughs> อืม เนี่ยมันก็สไตล์ผมเนี่ยสไตล์แบบเนี้ยนะครับพวกน้องๆเด็กๆก็น่าจะรู้ในชื่อเสียงเรียงนามกันนาย
เดี๋ยววางหมวก
M M N M เนี่ยแหละ
ผมขอลองคอมหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
ลองหน่อยอันนี้เราจะคุยเรื่องของอะไรจากประสบการณ์ที่ขับขี่มาว่ารถคันนี้รูปทรงเป็นไง เออไว้กระชับกระชับนะ กระชับ กระชับ มันเหมือนรถแข่งไงนะพี่ ผมว่าทรงมันคล้ายพวกรถแข่งไงนะใช่ปะ
ใช่ครับ
เหมือนเลยเหมือนเลย แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เอาไปแข่งไม่ได้ไปอะไรกับใครใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยได้แข่งไม่ได้ค่อยไปไหนแล้วครับก็คือนานๆมีทริปเราก็ออกแล้วก็มีขับรถเล่นดูฟงดูไฟอย่างเงี้ยกลางค่ำกลางคืน
อ๋อ แล้ว แล้วถ้ามีคนมาท้าแข่งนี่พี่เป็นไงหวั่นไหวไหมกลัวไหม
ขาท้าถ้าท้าแข่งเราต้องดูด้วยว่ารถเขาลูกอะไร
เออ
เออถ้าเป็นลูกเล็กๆลูกเท่าๆกันนะคือพอไปได้รถคันนี้คือที่ร้านที่ผมทำอ่ะ
ครับ
step เนี้ยลูกเล็กๆเนี้ยเขาทำวิ่งอยู่11 ศูนย์
อุ้ยถือว่าแรงแล้วนะ
นะเขาทำอยู่11 ศูนย์
11 0แต่ถ้ามองลักษณะก็นั่นแหละ มีคนมาอะไรก็ไม่ยอมเหมือนกัน เป็นไรตากล้อง ฝนตกอู่กำลังคุยสนุกเมื่อกี้ฝนแม่งไล่เสร็จเมื่อกี้ยังมีการคุยค้างกันอยู่นะคุยค้างกับพี่เอ็ม
ครับ
ก็นั่นแหละ ที่คุยค้างกันไว้ตอนแรกที่บอกว่าถ้ามีคนมาท้านี่ยังไงพี่
โหถ้ามาท้าผมไม่ยอมอยู่แล้วผมเพราะผมสายนี้มันสายเลือดตั้งแต่เด็กอยู่แล้วผมไม่ยอมหรอกลูกเล็กๆเท่าๆกันเนี่ยคือมาได้เลย
เป็น
น้ำหนักเท่าๆกัน
เรื่องนักสู้
ใช่
ก็คือถ้าพูดเอาง่ายๆคือสายซิ่งสายแว้นไม่ยอมใคร
คือได้ก็เราผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาหมดแล้วพวกแว้นตามถนนเราก็มุดเมิดมาหมดแล้ว
อ่า
อืม
อันนี้ไม่ได้โม้ใช่ไหมพี่
ไม่มีโม้หรอกยุค90เขาจะรู้เลยว่าผมเป็นยังไงอ่ะ
อืม ผมก็อะไรอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับทางพี่เอ็มนะ
ครับ
ผมก็มีรถสไตล์นี้อยู่
ครับ
ผมอยากเจอพี่ได้ไหม
นัดมาดิ นัดมา หลักหกไหมแถวบ้านเนี่ย สักประมาณ 700 เมตรพอ
เฮ้ย 700 เมตร
หมาเหมือไม่มีด้วยเดี๋ยวให้คนเคลียร์หมาเลยไม่มีวิ่งตัดหน้าแน่นอน
เฮ้ย พี่ตอบเป็นไม่คิดเลยนะเนี่ยก็คืออารมณ์แบบมาดิอย่างเงี้ยไหม
อืม เออ
ไม่ได้ใช่ไหม
อืมมาดิ
เอาละเว้ยเอาอะไรดีวะ
ใช่ 700 เมตรพอสั้น
เอาไงดีวะท่านผู้ชม เอาลูกเท่ากันไหมหรือว่าไง
ๆก็ต้องลูกเท่ากัน ถึงเองเนี่ยถึงพี่จะน้ำหนักเยอะกว่าเองนะเว้ยแต่พี่ก็ต่อให้เออเล่น 700 เมตรเนี่ยรถลูกพี่เล็กๆเนี่ยแหละขบูใหญ่นั่นแหละ
อ่ะ อ่า อ่า
เออ
ต่อน้ำหนักให้ด้วย
ต่อน้ำหนักให้ด้วย
ก่อนที่พี่จะรับคำท้าหรืออะไรเนี่ยพี่ลองขี่คล่อมไปดูดิว่าทรงพี่ ที่ในการหมอบที่ถูกต้องนี่มันประมาณไหน
เนี่ยก็ประมาณนี้แหละแต่โดดนอนไม่เอานะกลัว
พี่มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าคิดว่าน่าจะคิดว่าได้ไหมคิดว่าไหวไหม
เนี่ย มันต้องไหวอยู่แล้วไอ้รถพวกนี้นะถ้าเราออกตัวได้แล้วเราสับเกียร์ไม่ว่าวนะมันไอ้นี่เลยไม่ต้องเสียจังหวะเพราะมัน
มัน
weight เนี่ยถ้าลูกเล็กๆเนี่ยมันวิ่งแรงเหมือนกันหมดแต่ถ้าเราพอเราเชิญเกียร์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ถ้าเราว่าวแล้วเราไม่สามารถตามทันแล้วมันคือไปเลย
อ๋อ เพราะว่าความแรงมันไม่ได้หนีกันมาก
อ่าใช่ความแรงมันไม่หนีกันมาก
ก็คือมันจะเขาเรียกว่าจะแทงไม่เข้าใช้คำนี้
ใช่ ถ้าสับเกียร์ไม่ทันก็คือไม่ตามไม่ทันแล้ว
เหมือนดูแล้วเขามั่นใจนะเนี่ยท่านผู้ชมเขามั่นใจว่าเขาแบบ
อืม
700 เมตรมีการนัดด้วยเอา
อืม ผมมีผมหมั่นไส้เจ้าของรถคันสีชมพูมากเลย
<laughs> เอาเหรออันนี้นะ
เออ เป็นใช่เป็นเพื่อนรักผมเลยเพื่อนซีผมเลย
อ๋อ
เนี่ยคันเนี้ยเวลาผมบอกให้จอดออกกับผมไม่ยอมจอดออก
อ้าว
ชอบลักไก่ออกตลอด
ไหลออกเลย
ไหลออกเลยชอบม้วน
<laughs> อ๋อธรรมดาแหละเขาเรียกว่าหลังถนนไม่มีกติกา
เออ อืม อืมไม่มีนาฬิกาแต่ชอบเอาเปรียบเราตลอด
ถ้างั้นในสนามสักกับผมปะล่ะคิดว่าไงอ่ะ แบบว่า
นัดมาสิที่ไหนดีจะเอากี่ร้อยเมตรอ่ะ จะ
400ปะล่ะเอาเบาๆไม่ต้องนอน
เออ 400เอาแบบว่าสับสับหกแล้วเข้าเส้นชัยเลยใช่ไหม
400 ก่อน
ไม่ต้องแช่ยาว
ใช่เป็นการ save รถด้วย
ก็ต้องจัด ได้
คิดว่าไงครับผู้ชม
อืม
พี่เอ็มเขา open นะเขาเปิดกว้างนะ
อืมเพราะผมก็ไม่ได้แข่งรถมาหลายปีแล้วนะ
ไม่ใช่ใครก็ได้จะอยู่ดีเอารู้จักพี่เอ็มมาท้าไม่ใช่นะ
อืม
คือเขาเรียกว่าก็ต้องแบบใช่ไหมก็มากระชับมิตรกันเพราะว่าแล้วแหละมาถ่ายแกแล้ว
อืม
EP แรกแล้วนี่ก็ EP ที่2คิดว่า น่าสนใจ
อืม
ดูดิกอดอกกูดิเขากลับขึ้นชั่งน้ำหนักรอเลยดูดิอ่ะลองเนี่ยเห็นไหม เวทพอได้แต่ผมไม่ใช้เขาคันนี้นะเดี๋ยวพี่เอ็มหาว่าแบบ เพราะว่าทำมาที่เดียวกันหรือเปล่าหรือว่าไงใกล้ๆกันแหละเนาะ
อืม อืม
น่าจะวิ่งพอกัน
แล้วเองจะเอารถคันไหนมาวิ่งอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เดี๋ยวต้องนึกก่อน
เออ
จริงถ้าคันนี้ไม่วิ่งไม่วิ่งด้วยเหรอถ้าคันนี้วิ่ง
เออเองต้องเอารถของเองนะ
รถผมอยู่แล้วผมก็มีผมมีวิกเตอร์
เออ เออ
ทำกับพี่ช่างเอกนนท์
อืม
คิดว่าไงอ่ะ
จะผอมมาไหร่ก็สะกิดมาสิ
เอ้
เออถ้ามันไกลไปคลองห้านี่เดี๋ยวเส้นหลักหกเลยแถวบ้าน
ย ใช่ไหม
เออหน้าวัดรังสิตเดี๋ยวเคลียร์มงเคลียร์หมาให้พร้อมคนกงคนแก่
สายเกมต้องที่นี่เท่านั้นเลยนะครับ @vrg99 นะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นเพียบเลยนะครับและที่สำคัญนะครับคือของแจกสำหรับสายซิ่งสายแว้นสายมอเตอร์ไซค์นะครับมีแจกทุกเดือนนะครับเพียงแค่ add ไลน์ไปนะฮะที่ vrg99 นะครับรับรองนะครับพร้อมลั่นพร้อมซิ่ง มีทีมงานพร้อมเคลียร์ใช่ไหม
พร้อมเคลียร์
เฮ้ยยังได้ว่ะแค่คิดก็มันแล้วเนี่ย
อืม อืม
แต่ทรงรถพี่โหดกว่าผมถังเดิมอ่ะ
ก็พี่ตอนแบกน้ำหนักให้ไงพี่หนักกว่าแต่รถพี่มันทรงเบาแต่พี่หนักกว่าเองไง
อ๋อ
เองหนักเท่าไหร่60กว่า
6 6 6 6 3 6 3
63 เรา70
อ่า
77แล้ว
เฮ้ยโหเขาต่อเยอะเนี่ย
ต่อเยอะ
แต่รถผมหนักอะ
ก็ใช่ไง
รถผมมันหนักที่รถ แต่ของพี่เอ็ม
รถเองหนักเต็มที่ประมาณไม่เกิน20โลอ่ะ
ได้อยู่ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายแต่ก็นั่นแหละแต่ว่าคันนี้น่าจะเบากว่า
เออ อืม
ที่สำคัญก็พี่เอ็มเขาก็พร้อมเมื่อไหร่ก็สะกิดนะ
พร้อม วิ่งเป็นไง
เห็นไหมเห็นไหม มาเนี่ยอย่างเงี้ยมาบิดอย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยคืออะไรเนี่ย
<laughs>
เจอบ่อยๆไม่ไหวนะ
พอตะลุบหนาไปหน่อยคันเมื่อกี้
อ๋อหุ้ย
ควันกระโหมงเลย
เขาฟังเสียงแล้วก็รู้นะ
เออ
เอาง่ายๆกติกาลูก59ขบูใหญ่ออกเทน
อืมใช่
น้ำหนักก็ตันเลย
น้ำหนักตามนั้นเลย
โอ้โห
ชักไม่เกิน 1.2 นะ
ได้ชักสั้น
เออ
เพราะว่าสมัยนี้เขาไปชักยาวมันแพงอะเครื่องทำทีเป็นแสนไม่เอาเอาแค่ชักนี้ก่อน
อืม อืม
เฮ้ยนี่ผมคิดจริงนะเนี่ยพี่
ก็ นัดมาเต้นัดมาเพราะรถคันนี้คือรถคันนี้ขับออกทริปขับเล่นประมาณเป็น10รอบแล้วยังเหนียวยังไม่พังเลย
ก็คิดเหมือน พี่ก็ไม่หวั่นเหมือนกันนะ เฮ้ย
ยังเหนียวยังไม่พังเลยรถคันนี้
ไม่ได้คุยนะพี่
อืมเครื่องยังเงียบกริบอยู่เลยไม่ดังวิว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 ไม่มีดังครับ
เฮ้ย <laughs>
ไม่มีกแกกกแกกแกกไม่มีแน่นอนครับคันนี้เสถียรแบบ
เอาไงดีวะ คอมเมนต์หน่อย
ทำดีมาก
คอมเมนต์หน่อยว่ายังไงดีว่าแต่ไม่ถ้าข้างนอกมันต้องมาเคลียร์คนแก่เคลียร์หมาอีกอะพี่
อืม
เอานั่นแหละในสนามดีกว่า
ในสนามก็ได้
แต่ผมไม่รักไก่นะ
ในลักไก่แล้วชิงไฟก็ได้
เพราะฉะนั้นถ้าบางทีรักไก่นี่มันก็ไม่ทันแล้วเนาะทุกวันนี้ผมถามจริงนะมีคนมาแบบอยากจะมาขี่กับพี่แบบมีไหมแบบว่าขี่เล่นหรือว่าแบบ
มีทุกวันนี้ผมก็มีขี่เล่นของผม
อืม อืม
2-3 อาทิตย์ครั้งหนึ่งขี่เล่นกัน
นานๆก็จะได้ออกสักทีเนาะ
ใช่มีกลุ่มอยู่
ส่วนใหญ่ก็ไปกันทั้งแก๊งหรือเปล่าหรือว่าไง
ใช่ไปทั้งแก๊งไปกลุ่มก็ขับรถเล่น
ครับ
ดูฟงดูไฟในกรุงเทพอะไรเงี้ย
อืมไปได้สบายๆ ก็นั่นแหละเดี๋ยวรอชมแล้วกันว่าจะไปในทิศทางไหนเพราะว่าเราติดต่อกันตลอดอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วง
ครับ
ไม่ต้องแบบ
เนี่ยคันนี้สีชมพูเจ้าของรถเนี่ยต้องคุยแล้วต้องสัมภาษณ์เขาแล้วเขาเตรียมคำถามมาแล้ว
อ่ะ ไหนๆก็ชงมาละสักหน่อย
คันสีชมพูอ่ะมาคุยกับเขาหน่อยนิดนึง
อันนี้
เร็วๆแม่
อันนี้คือรถใครเนี่ย
คุยกับเขาหน่อยนี่เพื่อนรักผมเลยนะ
จริงเหรอ
อยู่ข้างในด้วยกันนอนอยู่ด้วยกันข้างๆออกมาข้างนอกก็
อ๋อ
buddy กันดูสับดูถังน้ำมันเหมือนกันไหม
โอ้ย
เป็นไง
อ๋อใช่เขาเป็นสไตล์นี้ โอ้พี่
ใช่ครับผม
พี่ต้องคุยกับผมบ้างพี่จะมาหัวเราะอย่างเดียวไม่ได้โอ้ยเออาหัวเราะใส่เดียวก็อันนี้คือก็เป็น KR น่าจะไม่ต่างกับทางของทางพี่เอ็มเขาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม ไหวไหม
ผมก็มูเล็กกว่า
อ๋อขบูเล็กกว่า
แต่อาจารย์เดียวกัน
แต่ก็อาจารย์เดียวกันฝึกเดียวกัน
แล้วเจอกันเป็นไงบ้างพี่ไหวได้ปะ
ก็ นิดหน่อยครับผม ไม่แตกต่างกันนิดหน่อย
ก็มึงนิดหน่อยนี่คือมึงได้กูหรือมึงโดนกูมึงก็พูดเขาไปว่ากูได้มึงหน่อยนึงใช่ไหม
จริงเหรอ เออ เออ เออ
พากันขึ้นพากันลงอะครับ
อ๋อแล้วเขาเรียกว่าแล้วแต่แรงลม
ใช่ครับผม
อ๋อประมาณนี้
อืม
โอ้ยดูแล้วน่าขับนะคันเนี้ย ยืมคันนี้ได้ไหม
ได้นะ
อ่ะ
เอาเห็นไหมเขาพูดเองนะ
โอ้ย ยืมไม่ได้เด้มันต้องรถใครรถมัน
เห็นไหม
ต้องได้
ไม่ทัน
ไว้เล่นกับเอ็มไง
เห็นไหมเห็นไหมดูดิ คนคอย support ผมพี่โหเห็นไหมเขายังให้
แล้วพร้อมเมื่อไหร่อ่ะเอาคันนั้นก็ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรขอรถผมดีกว่าเดี๋ยวคนดูหาว่าเอายืมรถคนอื่นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็นั่นแหละอยู่กันที่สำนักได้ไหมผมเรียกสำนักได้ไหมดู
เออ เออ
เรียกสำนักได้ไหมที่เนี่ย
อาณาจักรผมดีกว่าอาณาจักรเอ็มออนิวดีกว่า
อาณาจักร นี่ก็แผ่นก็จะมีห้องนอน
อืม
ห้องนอนนี่คือเตียงติดตรงนั้นเลยแล้วก็มีรถจอดด้วย
ติด มีรถจอดสองคัน อันนึงก็ห้องแมว
<laughs> ยอมรับว่าสุดยอดนี่ก็ขอบคุณพี่ที่แบบที่มาแจมนะ ก็ถ้าไม่ติดอะไรอยากให้โดดนอนให้ดูเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรเราไปรอดูในสนาม
มันเคยโดดนอนแล้วมันหาเกียร์ไม่เจอ
เอาเหรอ
เออมันโดดนอนหน้ามาเกยตรงเนี้ยเนี่ยแล้วเกียร์อยู่ตรงไหนอ่ะโอ้ยมันต้องโดดนอนอย่างนี้โดดนอนแบบลึกๆใช่ไหมเออโดดนอนแบบลึกๆแล้วนี่เอออย่างนี้
ระวังเข้าสเตอร์ระวังเข้าสเตอร์ด้วย
เอออย่างนี้
เดี๋ยวนิ้วหาย อ๋อประมาณนี้ แล้วแหละฝากด้วยนะครับของทาง AM Full Option อันนี้ก็เป็นแก๊งเขา ก็แหละถ้าชอบคลิปสไตล์นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องมี
อืมต้องมีต้องเราต้องโดนกันสักครั้งสองครั้งเป็นเกมกีฬา
การแข่งขัน เพราะว่ารู้ไหมผมทำช่อง2จังหวะไงพี่2ทีใช่ป่ะที่พี่เคยเห็นเคยดูนะแล้วโอ้โหไม่ได้ปล่อยผ่านไม่ได้เห็นพี่เอ็มเฟี้ยวในเรื่องของกระบะผมไม่มีกระบะไงผมก็เลยคิดว่าผมมีรถสไตล์นี้
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวต้องได้เจอกันนะพี่นะ
ต้องได้เจอ
ยินดีใช่ไหม
ยินดียินดีเพราะรถไม่ช้ำรถไม่เป็นไรเลย
ถึง
พร้อมที่จะลั่นตลอดรถเติมน้ำมันวิ่งได้เลย
จัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ